มื้อนี้เลิกงานมาแล้วก็เข้าป่าหาเห็ดอีกตามเคย อือหือเพิ่งเข้ามาพร้อมหมู่แรกเลยพี่น้องเด้อเบิ่ง นี่ล่ะ ได้อยู่เด้อมื้อนี้เห็นบ่เห็นบ่ มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดนำกันเห็นบ่นี่ โอ้ย พ่อเขามากินน้ำเฮีย เอาวางไว้นี่ล่ะเก็บเห็ดก่อน อืม ฝนกระตกอยู่เดี๋ยวนี้ ฝนตกตก เฮียซ้ำ มาเก็บกองไว้ก่อนค่ะ เก็บกองไว้ก่อนพี่น้อง อืม โอ้ยดอกนี้เฒ่าแล้ว ดอกนี้เฒ่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง พูนยาวไปฮอดพู้นเลยได้เฮ็ดกันเลย นี่ แม่งข่อยมีมีดมาไว้ถ้าปาด เฮ็ดจั่งใดฟ้าวคือเก่าเดะนี่ เห็นบ่ เก็บไป มาพี่น้องมาเบิ่ง พี่แม่ เก็บเห็ดกองไว้หลายเติบ นี่ มันมีอีกอยู่พี่เห็นบ่ เอาเก็บกองไว้ก่อน เราจะมาตัดขาทีหลัง โอ้ย นี่ จุ่มเดียวด้วยนี่พี่น้อง จุ่มเดียว ได้อยู่เด้อ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวไทยให้เบิ่งอีก ไว้บ่คัน เก็บเห็ดเฮา ย่างไปข้างหน้า มองมองนี่มองเฮาจำได้อยู่หม้องหันก็สิเป็นต้นสนแม่นติ ต้นหม้องหันน่ะ พี่น้อง นี่ ตัดเอา ดอกหนึ่ง โอ้ดอกบักใหญ่ นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง หลายอยู่ ได้หลายบ่ปาด โอเคอยู่ได้อะเก็บเก็บเก็บ มันหลายอยู่แต่มันบ่เป็นภูมิเนาะ ใส่ปาด
ใกล้สิพอถุงดำแล้วแหม
กำลังสิเต็มแล้ว เบิ่งเบิ่งสุดคนเก็บเห็ดพี่น้อง ว้ายพี่น้องเขาพอดอกนั้นมันดีพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ยพี่น้องเฮ็ด ข่อยลืมกดแม่เขาสิเก็บก่อนข่อยมันนี่ทานเนี่ยทานเนี่ยทานเนี่ย ไป โอ้ยว่าไปฮอดโดนลืมลืมกดไม่ซัว โอ้ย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  เสียเวลาอีหลี
ไทยไหมไทยไหม ไทยจะหาหน้าที่โรดเดี๋ยวถ่ายไทยค่ะ
เออนะให้หาหน้าที่มาสั้นหมูก็ดิ เอามั่ง มึงมีมึงอยู่ทางนั้นเหรอเด้อ โอ้ โอ้ยพุ่นข้างหลังก็มี ข้างหลังก็มีพี่น้อง พุ่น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 
เอาจาก
เอาวันดีคือเบาดอนนั่นไหมข้างหลังตัวไหม
เอาจากสามนาทีเอาหลายๆคลิป
นี่นี่ ยังไม่ให้ถึงสามนาทีอยู่
เอาให้มันเลยหลายๆคลิปเด้อ
เอา อุ้ยได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวหาเนี่ยมาห้องเก็บก่อน ห้องก่อน เก็บนี่ได้ นี่นี่นี่ เอาเอา หันจังไดวะ เดี๋ยวเด้อ ปาดพุ่นน่ะมันมันเป็นเดินไปเดินไปพุ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยว นี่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  เฮ็ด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 นี่เด้ห้อยปาดปาดพี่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  ปาดพุ่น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  อู้อู้อู้เห็นเห็ดป่ะพี่น้อง ปาดพี่น้อง พี่พี่พี่ เป็นเดินเลย ปาดผู้ใดมาถิ่มถุงมือไว้วะ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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  นี่นี่มองนึง เพียมาอีกมาอีกมาอีกจะเหยียบเฮ็ดนะพี่พี่ปาด เป็นแท้เลยพี่น้อง เอาเอา นี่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  นี่มามามา ทาข่อยเนี่ยเด้อเพิ่งเก็บมาเลย ไปเก็บเห็ดก่อนพี่น้องเดี๋ยวประทัดมู โอ้ย นี่ไง เอาอหยังตั้งวะ มีขาตั้งอยู่เด้แต่ว่าบ่ได้กลับกล่องบ่ได้ ให้กล่องทางตรง เขาเอามาอยู่แต่ว่ามันฝนตกเลยบ่ได้ตั้ง บ่ บ่ กลับจริงเลยเนาะ กลับจังซี่เนาะ เดี๋ยว จับจังซี่เนาะ นี่เห็นอยู่ เห็นนะ เห็นเด้อสิเก็บให้สู้เบิ่ง มันถ่ายบ่ได้แล้วมันนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพอเห็ดอีกก่อน มันมันมีหน้าตั้งขาเขาบ่ได้ตั้งตั้งแต่แรกแล้ว นะ เก็บเห็ดพี่น้อง พุ่นย่างไปข้างหน้าเว้ยไอ้กีดแปลวละ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ย ดึงเอา เบิ่งเห็ดพี่น้อง อ่อนซ่อนบ่ หลายด้วยนี่ ปาดเบิ่งดู พี่น้องมึง เดี๋ยวไทยเบิ่งคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย อ่ะ
เอาเราก็เฮ็ดจั่งซั้นเดะล่ะ
พักกินน้ำ บ่
อันนี้คือเดะ
เด้
อันนี้คือเป็นตาหลุดแท้
ดูใส่บ่ตุงไง
เราว่ามันบ่ดี
พักกิน กินข้าวกินน้ำพี่น้องดักเก็บเห็ด
ของเราหักแล้ว
อันนี้เขาซื้อซองสามอัน
อันแรกหักแล้ว
เขาซื้อเขาซื้อไว้สองอันสามอัน สำหรับพกซื้ออันนี้ง่ายๆ
โอ้หินกัด
โอ้เบิ่งสัมภาระ เก็บเห็ดพี่น้องในป่า ว่าในเครื่องปลาอยู่นี่ได้เต็มหรอ ว่าแม่นเต็มธรรมดาเนาะ เบิ่งอันนี้ อันนี้ตานี่นี่คือลักเอา ไปเงียบกิ๊บหมูหาวสันเด้อนี่
บ่ได้ลักเดะล่ะ
เลยเสียในเขาป่าเอิ้นหาก็ว่าเห็นเงียบกิ๊บแต่ยืนทากัน เจ้าป่าเนาะเขาไปใส่เขาบริยานเนาะแม่นบ่
อันนี้ขนมนี่บ่เอาแม่นบ่
บอกว่ามีหอม
บ่เอากินเมียนแล้ว
อิ่มแล้ว
มากินอยู่ เพียบให้กินบืด
สู้คันคันบ่ใส่อันนั้นเปียกก็เก่าเด้คันบ่ใส่อันนี้
อ๋อ บ่ให้เหรอ
นี่
ใส่
สิใส่เอาคือสิใส่
เดี๋ยวห่ามันริน
ทั้งหินเต็มอยู่
กระเป๋าวะ
ห่ามันริน
หินเต็มอยู่
คือบ่ซั้นก็ อั่น คันบ่คั้นเอาออกมาเวลามันรินก็
ม่วนบ่เก็บเห็ดมื้อนี้
ม่วน
ม่วนเนาะ เก็บเห็ดบ่ได้ยากไผ
เอ้าสิเฮ็ดจั่งใดกับเห็ดเราวะ ข้างล่างนี่บ่ค่อยมีเห็ดดอก
เอาตัวมักเสืองเทิงบ่ได้บ่มันดี
ฮะ
มาเทิงเสืองเทิงแม่ โอ้ยเละมือแล้วสู่เอาใส่ในกระเป๋าใส่ในกระเป๋าใส่ในกระเป๋ามองมองเขาพี่ให้
บัดนี้มัน พายมันเละ
ถ้ากระเป๋าแฮ่งหนักกว่าใส่อันนี้อีก
เอ้า เขาเห็นเขาเจ้าแบบว่าถอนเห็ดเขาเจ้าใส่ในกระเป๋าไหม
เอาออกมาเราหิ้วให้
โอ้ยเจ้าสิหิ้วไปจั่งใด
หนู
เปิด เปิดออกเราสิหิ้วให้
สิอยู่จั่งใด
เราหิ้วเป็น
แม่นบ่ มันก็หนักตัวแล้วเนาะ
คือว่ามาคว้านใส่กระตาเนี่ยเป็นดี
ไปค้อนจั่งใด
ป๊าดพี่น้องกินไผ่เอไผ่เอ็น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้ก็เห็ดได้นี่
เอามีดเราวางหันไปใส่
นั่น เก็บเก็บแล้วทิมมีดน้ำทิมเขาของน้ำพี่น้องมึงดู สองคู่สามคู่
เอากำเนาะมีดตูอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ